เดี๋ยวสิ คนยังไม่ครบ
พาข้าวเต็มสุดไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ออกตนญาติโยม หลายแฮง ไปกะสิฉันข้าวฉันหยังเนาะบัดนี้เนาะ วันนี้บ่าวหยองได้มีโอกาสเนาะ ก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศ กะสิ สบายดี สบายดี วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองไฮไลท์คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮา
มาแล้วโยมมาเดินทางมา
มาทำบุญเนาะทุกคนเนาะ
ก็มาร่วมบุญกัน
ลงวัดเนาะ
ซึ่งก็นะ
ทำบุญวันเข้าพรรษาเนาะ มาตักบาตรหยาดน้ำเนาะอยู่
ที่ใครต้องการที่ทำการถวายธูปเทียนพรรษา
ที่วัดอยู่ประเทศไทยเนาะ
ก็สามารถที่จะ
พาพวกไอ้ทีมงานของเฮามาเนาะ
มาได้โยมนะเรามีธูปเทียนพรรษาอยู่ที่หน้าวิหาร
เดี๋ยวจะพาไป พวกทีมงานเฮา
หลวงพ่อปี่ก็จำนวนมากทางวัดพระธาตุพนมเราไปถวายบนศาลา
สาวแหม่มสาวแหม่มเขา
หลวงพ่อปี่ได้หรือต้องการที่จะหล่อเทียน
สาวนุ้ยเพิ่น
พรรษาก็
แพรรี่เนาะ
ไปได้คุณโยมนะเรามีเทียนพรรษามากมายที่ให้ทั้งหลายสาธุที่เอาไว้สามารถหล่อในเบ้าได้โยมนะเรามาร่วมบุญกันในวันนี้แล้ววันอาสาฬหบูชาพรุ่งนี้นะ11วันเข้าพรรษาก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญกันกับวันพรุ่งนี้วันนึงนะตอนนี้เราก็มีประชาชนมากมายญาติพี่น้องญาติโยมมากมายมาทำบุญกันสามารถทำบุญได้สองศาลาโยมเดี๋ยวจะแบ่งเป็นพระเป็นสองศาลานะศาลานี้ก่อนศาลาไม้เป็นศาลาการประเรียนก่อนแล้วก็ศาลาฝั่งด้าน
วัด เขาแพ้เลย ผ้าขาวเนาะ ไป ก็เอามาคอยเจอนี่
เข้าอยู่บนไปใส่บาตรบ่มีเนาะ
ทิศตะวันออกฝั่งหนึ่งด้วยท่านใดสามารถนำกับข้าวมาทำได้
ฮะ อ๋อนี่แหละ
มาเลยจ้าคุณโยมมาร่วมบุญกัน
เอาทำนี่ละ
วันนี้นะวันดีของเรานะในรอบ
เอาเอานี่ไหม
น้ำเอายัง
ปีเวียนเข้ามา
น้ำเดี๋ยวจะเอาน้ำจะเอาไหมขวดหนึ่งเดี๋ยวจะเอา
เวียนเข้ามาแล้วพอถึง
ซื้อเอาก็ได้
ช่วงในการเข้าพรรษาเทศกาลเข้าพรรษา
ของเฮาเด้นี่ขวดหนึ่งอยู่นี่
ก็ขอเชิญทุกท่านนะและค่ำคืนนี้
เออ
ทางวัดโคกท่าเจริญก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะ
นึกว่าน้ำมา ใส่อะนะ
น้ำหยาด
ในเนื่องในวัน
เออ
เออเดี๋ยวจังมาซื้อเอา
อาสาฬหบูชาก็ขอเชิญชวนทุกท่านในประมาณทุ่มหนึ่งมาร่วมบุญกันกับการ
ขนมน่ากินมาก
เวียนเทียนรอบพระอุโบสถรอบพระอุโบสถงานของทางวัดโคกท่าเจริญถ้าไม่ติดขัดใจก็มาที่
ขนมยังวะ
บริเวณของทางวัดโคกเจริญในช่วงหนึ่งที่พระอุโบสถได้มาเวียนเทียนกัน
ขายของเนาะ สิประมาณนี้
แล้วก็มาทำบุญกันในวันพรุ่งนี้วันหนึ่งนะอย่าลืมมาได้เลยคุณโยม
มันหน่อยโพด มันหน่อยโพด ผ้าขาว ซื้อมาไหม กระแหม่มมาแล้ว ไปไปไป อันนี้ก็สิเป็นผ้าขาวคือกันนะทุกคนฟังนะ อันนี้ก็สิคายหนามเนาะ ประมาณนี้เนาะ สลี
โมทนาสาธุบุญนะวันนี้ก็มีผู้มาทำบุญในช่วงเช้าแล้วก็จำนวนมากมายนะก็คุณมีแม่เล็กอเนกคุณเพชรเปตินะแล้วคุณระพีศรีรักษา
โอ้มื้อนี้วันหยุดคนหลายเด้มื้อนี้
คุณประมวล
ไปเลยบ่เฮ้ยบ่ได้แต่งบ่
ใจนะรักษา
บ่ได้แต่งเนาะไปเลยเนาะใส่เลย
คุณใจใจดีคุณแม่
ฮะ
โพชัยดีนะ
โอ
แล้วก็มีการที่
้มื้อนี้ คนกำลังเริ่มล่างมาเนาะ
คุณแม่ นวรัตน์ทองเนื้อและครอบครัวนะก็ขอโมทนาสาธุบุญในช่วงเช้านี้ที่มาทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟในช่วงเข้าพรรษาขอโมทนาสาธุบุญด้วยนะเอามาได้ทุกคนตรงนี้นะก็โมทนาทะเลฝั่งทิศด้านตะวันตกของเรามาร่วมบุญกันหาน้ำค่าไฟในช่วงเข้าพรรษาท่านใดมีความประสงค์อยากร่วมค่าน้ำค่าไฟหรือพระ
ทุกคน นี่ยังเช้าๆอยู่ได้นี่ผ้าขาวผ้าหนาวโอ
การศึกษาขอ้งทางวัดโคกเจริญซึ่งก็อยู่ทางภาษาด้านฝั่งนี้และฝั่งทิศตะวันออกด้วยนะ
โอ้ ลายแห้งอะไรอะไรเฮิงแล้วไปลงมาวัดเนาะ
ญาติโยมมาสาธุ เราร่วมบุญกันในพระป่าบาลีการศึกษาของทางวัดโคกเจริญซึ่งในมายาวนานนะนี่นะญาติโยมมีพระภิกษุสงฆ์ต่อบารมีก็ได้จำนวนมากก็โมทนาสาธุบุญต่อญาติโยมด้วยที่ได้ทำบุญเกี่ยวกับบารมีเพื่อสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ
ในเช้าๆเลย
ค่าครูสอนต่างๆของทางวัดโคกเจริญแห่งนี้ ก็ขอมีความสุขมีความเจริญท่านใดจะร่วมบุญงานทางคณะไฟในช่วงเข้าพรรษา
ไอ้ยังเลย
มาเลยญาติโยมมาด้านนี้เลยนะมาด้านทิศตะวันออกด้านนี้เรามีกาแฟ รับประทานฟรีโยม รับประทานฟรีนะมีญาติโยมผู้ว่าความทั้งหลายได้เข้ามานะได้นำชากาแฟมาทุกท่านโยมพระภิกษุสงฆ์รวมถึงท่านเจ้าว่าก็นำชากาแฟไว้บริเวณทางด้านทิศตะวันตกด้านนี้ รับประทานชาแฟกันโยมชากาแฟร้อนรอเวลาที่พระสงฆ์ท่านจะลงมาสังฆทานเรานะโยมเรานั่งนี่บริการเพียงนิดนึง
ตาดำตาแดง
เดินทางมาแล้วโยมมาได้จากการเกิดที่ใดนั่งทางนี้ได้โยมกองบริการของเรา
สิใส่ว่าบ่ใส่ก็เอาใส่นี่อย่างเดียวก็พอแล้ว
อยู่ทางด้านทิศตะวันตกด้านทางด้านนี้มาถึงแล้วก็ร่วมบุญกันสามารถนำของฝากมาฝากด้านที่นี้ด้วยนะตาไม้ฝั่งหนึ่งและสาราการ
ถ่ายกินข้าววัดอยู่บ่ ฮะ ถ่ายกินข้าววัดอยู่บ่มื้อนี้
เรียนฝั่งด้านทิศตะวันออกฝั่งหนึ่งก็โยมก็ทางนู้นก็เสียงเรานิดนึงนะเพราะว่าเสียงนั้นก็อาจจะไม่ถึงบ้างแต่ทางนี้ก็มาดูได้เลยในการ
คนก็
ไปกับทาง
หลายอยู่ได้ทุกคนนะ
เดินในช่วงเข้าพรรษา พระป่าบารมีการศึกษาของทางวัดโคกเจริญหรือจะไปร่วมเกี่ยวกันเรา
ที่เป็นใน อยู่ลาวเฮาก็สิคือกันเนาะก็สิเข้าพรรษาแบบนี้เนาะ
ภาษาได้เลยที่วิหาร กุ้งนามากมายมาเช่าบูชาได้โยม
อันเดียวกันนะ
ได้แต่กุ้งนะแล้วนำไปขายโยมวิหารได้โยมมีก็เลยเลือกเอาเลยนะหรือจะมาถวายตรงนี้ก็ได้
เข้าพรรษาคือกันนั่นล่ะอ้าวสิใส่บาตรบ่นะ
วิหารได้เราท่านใดที่เตรียมกุ้งมาแล้ววันนี้วันอาสาฬหบูชาเราก็สามารถที่จะเตรียม มาถวายญาติโยมตรงนี้ได้เรา หนึ่งในการต้องสงฆ์ธรรมชาติก่อน
ขนมบ่นะ
วันก่อนเรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย
แมบแมบ
รอนะเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมจะมีการ
แมบ
ไปเราที่ร่วมนะ
เดี๋ยวสิ คนยังไม่ครบ ได้ยัง
ไปแม่ไปใส่ไหมใครจะไปโอ้มันจะขี้ยางเนี่ย
จะถ่ายไหมเธอจะถ่ายให้ ถ่ายรูป
จะขี้ยางสิ ฮะขี้ยางสิ
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้ว
ข้อยถ่ายเอานี่ล่ะหยิบเอาเงินอันนี้อัดคลิปให้แล้ว
เออ
เป็นไง เฮ้ย เป็นไงเป็นจะไง
ไปใส่บาตรบ่
แมว
ตักใส่บาตรปะ
เป็นจะไง
ฮะ
เป็นจะไง
เป็นอะไรก็เป็น <laughs> ใส่บาตรไปสิไปตักใส่บาตรก่อน
สบายดีกล่องยัง
สบายดี มาเด้อมาเด้อมาใส่บาตรนำกันเด้อวันนี้ยุ่งยุ่งแน่ยุ่งกับการเตรียมของดอกว่า
อยู่ไทยเนาะ
เด้ยกของเลย
กันหน่อย
พอมาก็ได้มา
ใส่อยู่นี่ได้ก็ได้ครับว่าจะใส่
อ๋ออยากใส่บาตรเอามาเอามายก
เอาจะใส่บาทก็ใส่เอาทีละยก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  ยกแฮร์รี่ฟอลโลฟอลลี่ เอาอธิษฐาน เอาไปวางไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อนมา
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ เอาไปวางไว้ก่อนกันหน่อย ไปสิถ่ายอันคลิปให้นี่วางไว้เขานะ นี่วางไปก็ได้ทั้งนี้ เที่ยวว่างทั้งมุมเลย พระธาตุเพิ่น สาธุ พระพุทธรัตนะสนธิ ว่างเลยนะว่างรถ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  นี่ โอ้ยคนกำลังเริ่มมาเนาะ หลายเลย วันนี้คือจิเต็มศาลาเลยวันนี้ ผ้าขาวเต็มอาญาเลยเนาะ ว่างแล้วเลย เอาไป ส่วนกันหน่อยเนาะกันหน่อยว่างๆน้อยๆว่างนี่ก็ได้ คลิปเรียวๆเลยนะทุกคนคลิปนี้ยาวๆเลยเนาะทุกคนเนาะ กดใจเบิ่งเด้อ นั่นแหละ น้ำ ยังไง ไปใส่บาตรบ่ เพิ่นจะไปใส่บาตรเนาะอยู่พวก ไม่เห็นผาวะนี่ เจอว่าเชื่ออีก
ถ่ายกันเนาะ
เบิ่งบาตร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหยองเด้อพี่น้อง
เออ
กดติดตามนะสิกลับแล้ว
ไปใส่ไป อ่ะ พอนะข้าจะอยู่พอนะฮะ
เอออันเขาอยู่
เออ เจอว่าเชื่อนะทุกคนเนาะ มาใส่บาตรด้วยกัน ในเมื่อขาดแยกขยะว่าสัตว์อายุกับว่าอยู่ ให้ถ่ายมุมในเบิ่งเนาะ ในมุมไหวผ่านะทุกคน วัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ต้นยันย่อมถวายไอ้เคนอาหารเนาะทุกคน โอ้ ไหวพาไปย่างแล้วนะบริถ่ายเนาะต้นไหวพาเนาะ เพิ่นสิไปเทศ ในลาน ผ้าขาวเต็มสุดไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาต้นยันโยม ลายแห้ง ไปกะที่ชั้นเขาชั้นยางมาวัดเนี่ยเนาะ วันนี้บ่ยองได้มีโอกาสเนาะ ก็เลยถ่ายทุกคนเบิ่ง บรรยากาศ ก็สิ แตกต่างกันบ่ครับของเขตบ้านเฮาทางฝั่งลาวเฮาเนาะหรือว่าคือการคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคน นี่ ประมาณ เวลาโยมเพิ่นถวายพระเขาก็สิใส่ผ้าแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ได้จับเลย ใส่แบบนี้ ถวายกองยา ถวายกองยาก็ใส่ผ้าแบบนี้
พระเดชพระคุณพระครูพระวชิระภัทรมุนี ท่านเจ้าอาวาสวัดโคกท่าเจริญ
เต็ม
พระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปญาติโย
พระหลายหลายองค์เนาะทุกคนหลายรูปหลายองค์ วัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี เนาะ ปกติชั้นเขาจานยังเนาะ พระอาจารย์ กะคนญาติโยม ถ้าแม่มนั่ง กะ แม่ออกเป็นกติจัดให้เนาะจัดอาหารจัดหยังให้เป็นชั้นตะไดก็บอก <laughs> เพิ่นสิบ่เอามือรับเด้เพิ่นสิแบบ เอาจานแล้วเอาผ้าเอาหยังรับเอาเนาะ ก็สิหันหน้าเข้ากันแล้วก็ฉันข้าวเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละ ทางนี้ก็มีเนาะพาเขา เต็ม ฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นพาข้าวเหมือนกัน คนเต็มศาลา เยอะมาก
จะรวมเงินแจกภาษี100 บาทก็ประชาสัมพันธ์เพื่อทราบขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนา ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ครับ
หลังจาก
ขอนิมนต์ท่าน
พระฉันแล้วก็ญาติโยมก็ เอาไปกินต่อนะทุกคน
ญาติโยม ทุกท่าน นะ โยมก็มา ทำบุญเรื่องในวันพระนะครับ
ผ้างามมาเลยผ้าข้างบน
เบื้องต้นอาตมาขอชี้แจงก่อนนะ
อืม เพิ่นเฮ็ดใหม่เนี่ย
เทียนพรรษาพระมหากุศลเครื่องไทยธรรมที่โยมนำมาถวายแก่ทางวัด อาตมาก็เลยทำได้ตัวโยมนะเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ของวัดทั้งหมดเลย วัดที่โยมถวายตรงนั้นเดี๋ยวคณะสงฆ์ก็จะแบ่งปันสับเปลี่ยนให้พระในวัดทุกๆรูปนะเดี๋ยวโยมทำไมเอ๊ะทำไมเครื่องไทยธรรม เทียนพรรษา พระมหากุศล จตุปัจจัยที่โยมถวายในวันถวายที่
ไปหาสแหมมเนาะ
แล้วก็พระที่วัดท่าเจริญนั้นมีจำนวน51 รูปโยมศาลาก็มีบางส่วนที่
กินเลยสิ หิวแล้ว กินไว้แหละ แม่ แม่อะไรอ่ะ เป็นสังกะรีบ่ ฮะ เป็นสังกะรีหนึ่ง มื้อบ่ คือสิกินไวแท้ พระเพิ่นบ่ทันได้ไปซ้ำ พระบ่ทันได้ไปซ้ำ เออ กะพระเพิ่นไปก่อนตั๊ว น้ำก็บ่ทันได้หยาด ตายแล้ว เด็กวัดเด้ ฮะ เด็กวัดแม่ เบิ่งเอาเด้อทุกคน เด็กวัด เพราะว่าพระเพิ่นฉันแล้ว แล้วก็ออกตนญาติโยมก็จัดต่อเลยเนาะทุกคนเนาะ ตามภาพนี่แหละ ตามที่เห็น เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วก็มาใส่บาตรเนาะ เอ้ย มาหยาดน้ำเนาะทุกคน วันนี้เนาะ ใส่บาตรเฮ็ดหยังแล้วล่ะ หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศล นี่ โอ้ คนทางศาลาก็หลายเนาะทุกคน มีทางแม่มกัน หยาดน้ำ ทีมงานเฮา เฮ้ย มีแต่สิกลับบาดนี้เนาะ มืดบ่ กลับไปเด้อทุกคนบาดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจสิได้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย